ตัวพาเขาไปทำคลิปหน่อยดิ
ในแดนมิช
โธ่
โอ้ยจะตะโกนทำไมเรา
พาเขาไปทำคลิปหน่อย
คลิปอะไร
ที่มันเต้นไอ้แกไอ้ที่เธอจะไม่แกไอ้สวาดิเกย์ฟอร์ดินันน้องเมย์ฟอร์ดิมัน พาเขาไปทำหน่อยดีเขาเปลี่ยนท่าก่อนโอเคปะ
เราท่ามาดิเร็ว
มาใช้ท่าอันนั้นใช่ปะแล้วนี่เขาหาเอากันไหนใช้ท่านี้ปะ This volleyball sun is not โอเคปะ ตามนี้นะ
เออเหี้ย
กันเลยปะ let's go
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่ปะ
นี่ไง
มาหันหน้าทางไหน เอ้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
เฮ้ยอย่า
ทำไมอ่ะ
ไอตัว เดี๋ยวเขาทำเองมายืนข้างเขานี่กดพร้อมกันนะเว้ย
เอาละ เอายัง
อย่าพึ่งโอ้ย
<laughs> ขับอะไร อะไรวะ
ไอตัว ไอ้เหี้ยกดตีกูเนี่ยอย่าพึ่งอย่ามาข้าง
เอายังเอายัง ข้างๆไหน ข้างไหน เอายังเอายัง โอ้ขับอะไรขนาดนั้นนะ
อย่ามา
<laughs> ตัวขับอะไร
อย่ามาข้างเขา
เอาละโอเคโอเคมันสุดแล้วนี่
เหรอเดี๋ยวผิดการยังเตือนอะไรตัวเขาต้องอยู่ฝั่งนี้ว่ะ
อะ ใช่หรือเปล่า
เห็นไหม เอ้ยอย่าไป
โอ้อะไรดีๆก็ได้งอนแล้ว
เอ้ยไม่ตก
เอาเธอจะไปไหนดีโอ้ยืนเอาเปรียบเกินเดี๋ยวนานก็ไม่ได้ออกคลิป อะไรนะ
โอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
<laughs> โอเคเอายังแต่ก็โดนยิงพอดีหรอกอ่ะเปิดวงกันหน่อยแล้ว
เออ
<laughs> เอ้าเดี๋ยวมีคนมายิง
ไอ้ตัว
เอาเหรอ
ไอ้ตัว
เอายังเอายังเอายัง
เออ
นับดินับนับขอเองขอเองหนึ่งสอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอายัง
โอเคนะโอเคนะ
หนึ่งสองสาม ไอ้เย้คนพร้อม
มันไม่พอ
พร้อมไอ้
มันไม่
จอเขาพร้อมจอเขาพร้อม
เอาไปเร็วๆเอาไป
จอเขาพร้อม พร้อมมันพร้อม
เอาไป
มันพร้อมจอเขาหนึ่งสองสาม
เอาไป เอาไป
เอานับแล้วด้วยนับแล้ว
มันไม่ได้
เป็นที่เป็นที่มาเป็นที่เป็นที่โอ้เธอมันพร้อม จอเขามันพร้อม อะไร จอเขามันพร้อมนี่
มันไม่พอ
หาไม่เลย